ชะ
เนี่ย1 ปีมีครั้งเดียวเหรอ
อ่า
ขนาดนั้น
โอ้สมัยก่อนคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โรตีเขียวหวานน่ากินมากดูกาแฟชี ก็จะชิมอะไรก่อน นี่จะไปตรงนู้นศูนย์บริการสาธารณสุขสะพานมอญหน้าร้านน่าจะจอดรถได้ค่ะ เป็นวันวันมั่งถนนเจริญกรุง นี่มึงจะกินร้านนี้ มีแอร์ชั้นสอง มีแอร์ชั้นสอง มีสเต็กมีอะไรกินไหม โอ้ เมนูเยอะมากเลยค่ะ ชุบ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  หอมด้วย 7 โมงถึง 2 ทุ่มเลยนะ อ๋อ นี่มีเก้าอี้นั่งนี้ด้วยนะ อย่างนั้นตรงนี้ไหม <laughs> ไปขึ้นไปดูชั้นสองมีอะไร
ว้าว
ว้าว สวยจังเลยอ่ะ
ผมที่จริงมีแอร์
ดูเป็นรูปกาแฟเทเดี๋ยวแม่จะกินชาไทย
ตาชัก
กินชาชักไหม
ไงอ่ะ
โอ้เย็นเลยเนาะ
นี่พศ2500
38อ๋อ ข้างบนพนักงานเขาน้อยแล้วมั้งเขาเลยขอปิดข้างบนก่อน
คือชาเหรอ
ใช่
มันคือสกัดมาจากดอกกาแฟครับสกัด
ดอกกาแฟเขาบอกปีละหนเลยหมดแล้วหมดเลย
ใช่หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
แล้วมันขม
มันขม
ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
มันขมเหมือนกาแฟไหม
ไม่มีคาเฟอีนด้วย
ไม่มีคาเฟอีนจ่ายตังก่อนนะคะ อันนี้เป็นชา
เนี่ย 1 ปีมีครั้งเดียวเหรอ
1 ปีมีครั้งเดียว ให้ลูกชิมหน่อย กินไม่เป็น เด็กเสิร์ฟหน้าตาดีอ่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ปะโรตีเหนียวนุ่มอ่ะ ชิมสิคะ อืม เจ้มจนนะ หนูชิมจริงๆจี๊ด
อืม
อร่อยไหม
ลองใส่น้ำดำๆหน่อยสิ
ไม่อะ
บัวเผ็ดเหรอเลยว่าพ่อ หมดแก้ว อยากได้อีกสักสองแก้วใช่ป่ะ
สรุปว่าอาหารอร่อยมากเลยค่ะ น้ำโกปี๊ฮวยเนี่ยขมแบบมะระเลย แต่ว่าชาไทยเนี่ยเข้มข้นอร่อยฝุดๆ